ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดย ใหม่ แปรงสีฟันซิสเต m มาซูเปอร์ธิน
พี่ทาน
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ เราเป็นญาติกันค่ะ
ญาติเหรอ
ใช่ นี่กุ้ง เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผม คือเขาเพิ่งกลับมาจากเกาหลีอะ แล้วเราเพิ่งเจอกันเมื่อตะกี้อะ
ลูกพี่ลูกน้องต้องจับมือกันแบบนี้ด้วยเหรอ
คือ กุ้งเขาทำงานเกี่ยวกับไอที แล้วเขาต้องใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆอะ แล้วเขาเป็นโรคนิ้วล็อกผมก็เลยสอนกดเส้นให้เขาไง
จริงๆค่ะ นี่บัตรประชาชนค่ะ ดูนามสกุลได้เลย นามสกุลเดียวกัน
มาจากที่ไหนนะคะ
เกาหลีค่ะ
ตอนนั้นนะพี่ ผมนึกว่าจะโดนบุตรเขาตบซะแล้วอะ
เวอร์ไป บุตรไม่ไปตบตีกับใครเพื่อแย่งผู้ชายหรอก บุตรแค่เดินเข้าไปเฉย
แหมไปจ้องเขาจนตาเขียวซะขนาดนั้นเขาก็ตกใจกันทั้งร้านอะ
ๆใครจะไปรู้ล่ะก็เห็นจับไม้จับมือกันสักขนาดนั้นน่ะ
นี่หึงเหรอ
นิดนึง พี่ช่อคะ ที่พวกเราเล่าให้พี่ช่อฟังเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ เราแค่อยากจะบอกว่า ความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นได้ค่ะ
จริงๆอ่ะบุตรเขาลืมเรื่องนี้ไปแล้วครับ แต่ผมเนี่ยจำได้ไม่รู้ลืมเลย
พี่ช่อคงไม่คิดว่าพวกเรา ยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่ช่อเกินไปนะคะ
ไม่หรอกจ้ะพี่เข้าใจ พี่ต้องขอบคุณบุตรกับพี่ธานมากกว่าที่เล่าให้พี่ฟัง ขอบคุณมากนะที่เป็นห่วง แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะครับ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดก็ได้
พี่ช่อคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆล่ะคะ พี่ช่อจะทำยังไง
พี่คงทำอะไรไม่ได้ นอกจาก ยอมรับความจริง กินข้าวเถอะ
ดื่มน้ำก่อนนะครับน้องปริยา
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้มีธุระผ่านมาแถวนี้เหรอครับ
เปล่าค่ะ ตั้งใจมาต่างหาก จะมาทวงของอะค่ะ
ทวงของ
ก็ จะมาทวงคำติชมขนมเค้กไงคะ คราวที่แล้วที่พี่นาวินอะบอกว่าถ้าทานแล้วจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยไงคะ
อ๋อ ขนมเค้ก
อย่าบอกนะคะว่า พี่นาวินยังไม่ได้ทาน
คือช่วงนี้พี่งานยุ่งนะครับ กลับบ้านมาก็รีบนอนตื่นเช้ามาก็รีบไปทำงาน เอาเป็นว่า พี่สัญญานะครับ ว่าเดี๋ยวพี่จะรีบทานและพี่จะบอก
ทานตอนนี้มันก็ไม่อร่อยแล้วล่ะค่ะ
ถึงจะหลายวันแล้วแต่พี่คิดว่า ความตั้งใจของคนทำ ก็ยังอยู่ในเนื้อเค้กอยู่นะ
พี่นาวินน่ารักจังเลยค่ะ
เอาเป็นว่าพี่ขอโทษจริงๆนะครับ
ก็ได้ค่ะ ปีย่ายกโทษให้ก็ได้ แต่พี่นาวินต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่า จะทานเค้กชิ้นใหม่ของปีย่าให้หมด ถ้าชิ้นนี้ทานไม่หมดเนี่ย ปีย่าไม่หายงอนจริงๆด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ช่อ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
โอเคปกติดีครับ ตอนนี้คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ พอจะจำอะไรขึ้นมาได้บ้างไหม
ยังจำอะไรไม่ได้เลยครับหมอ
ชอบไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นผู้ร้ายปากแข็งขนาดนี้
ชอบหมายถึงเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจจริงๆ
เกมนี้เป็นเกมที่หักกันแบบเงียบๆแต่เมื่อไหร่ที่เราจับไอ้ตัวบงการ มันเท่ากับการเปิดศึก นั่นใช่ไหม สิ่งที่แกต้องการ นาวิน ฉันรู้นะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันยากสำหรับแก
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอ
จะเจอทางออกความรัก
อยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร ขอเพียงสักทางให้เราได้รักกัน